สวัสดีค่ะมาพบกับแม่หมอโซเฟียไพ่พยากรณ์กันอีกครั้งนะคะเอาละคลิปนี้นะเราจะมาใน topic ที่ว่าเขาลังเลในความสัมพันธ์นี้หรือเปล่าคุณอาจจะเริ่ม สานสัมพันธ์กับใครสักคนหนึ่งนะคะหรือว่าคบมามาสักระยะหนึ่งละแต่คุณยังไม่เห็นสัญญาณความแน่ใจของเขาหรือความแน่นอนของเขาหรือว่าเขาปักหมุดที่คุณหรือเปล่างั้นมาดูนะคะว่าเขาลังเลในความสัมพันธ์นี้หรือเปล่านะมันอาจจะมีปัจจัยหลายๆอย่างที่ทำให้คุณกับเขาไม่มั่นใจนะหรือมันมีสัญญาณบางสิ่งบางอย่างที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ย เขาชัวร์หรือเปล่า นะเขาลังเลหรือเปล่านะคะอ่ะมาดูกันเป็นพลังงานโดยรวมนะคะไม่ได้เฉพาะเจาะจงกับใครหากใครอยากดูดวงส่วนตัวกับแม่พิมพ์เพื่อนๆที่บ้านเขียวหรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะคะ นึกถึงหน้าเขานะคะ และโฟกัสมาที่ไพ่ของแม่หมอค่ะ อ่ะมาดูกันนะคะ ว่าเขาลังเลในความสัมพันธ์นี้หรือเปล่าก่อนอื่นค่ะขอดูพลังงานของคุณก่อนพลังงานของคุณเป็นอย่างไรไพ่กระเด็นขึ้นมา The Empress ใครหลายๆคนเนาะที่เข้ามาดูคลิปนี้เนี่ย อาจจะเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะหรืออาจจะเป็นคนที่เคยผ่านการมีครอบครัวมาแล้วนะคะหรือเป็นคนที่เก่ง แกร่งนะเป็นคนที่มีความอบอุ่นมีสัญชาตญาณของความเป็นแม่หรือความเป็นพ่อค่อนข้างสูงนะคะ Five of Pentacles และ The Magician คุณเป็นคนเก่งเป็นคนแกร่งแต่ที่ผ่านมาสถานการณ์ที่คุณเจอนะเรามองในเรื่องความสัมพันธ์เนาะเออสถานการณ์ที่คุณเจอมันอยู่ในจุดที่แบบอึดอัดกลืนไม่เข้าคายไม่ออกอยู่ในจุดที่มันตัดสินใจไม่ได้ทำอะไรไม่ถูกแต่บอกได้เลยว่าด้วยความเก่งด้วยความแกร่งของคุณด้วยความเก่งของคุณนะคะคุณเป็นคนฉลาดค่ะ คุณเป็นคนมีเซนส์ด้วยนะมันจะทำให้คุณเนี่ย ผ่านอุปสรรคอะไรต่างๆมาได้ด้วยตัวของคุณเองซึ่งคุณเป็นคนที่ค่อนข้างเก่งมากๆอ่ะมีสะดุดไปนิดนึงนะคะสต็อปไปนิดนึงงานเข้า คุณเป็นคนเก่งเป็นคนแกร่งคุณเป็นคนฉลาดนะคะแล้วก็เป็นคนที่ถ้าตั้งใจอะไรหรือว่าคิดที่จะทำอะไรมันจะต้องประสบความสำเร็จและคุณก็จะประสบความสำเร็จจริงๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินหรือความสัมพันธ์อะไรก็แล้วแต่นะคะพลังงานที่เห็นนะจะมีธาตุดินธาตุลม นะคะ มาดูพลังงานของเขากัน พลังงานของเขาเป็นอย่างไรนะคะมาดูกันนะคะพลังงานของเขาเป็นอย่างไร Three of Pentacles Page of Swords คนคนนี้นะ Nine of Swords นะคะคนคนนี้เป็นคนที่ ไม่ชอบความเครียด ไม่ชอบความกังวลเป็นคนค่อนข้างที่จะดื้อนะคะอาจจะมีนิสัยของความเป็นเด็กนะอาจจะอายุมากกว่าคุณแต่ว่ามีนิสัยความเป็นเด็กหรืออาจจะอายุน้อยกว่าคุณนะคะ คนคนนี้ ไม่ชอบเรื่องเครียดเพราะว่าเขารู้สึกว่าเรื่องของเขามันก็เครียดมากพอแล้วนะคะแต่คนคนนี้กลับกลายเป็น ผู้ อะไรที่ปรึกษาที่ดีอ่ะเป็นเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้กับทุกคนอ่ะแต่กับเรื่องตัวเองเนี่ยไม่ชอบไม่ชอบไม่ชอบให้แบบมีเรื่องเครียดเข้ามานะคะ เอาล่ะพลังงานที่เห็นนะจะมีธาตุลมและก็ธาตุดินอีกแล้วนะคะ มาดูซิว่าเขาลังเลในความสัมพันธ์นี้หรือเปล่า Six of Pentacles ค่ะ Eight of Swords นะคะ King of Wands Five of Swords พยายามจะไม่ค่อยโชว์ไพ่นะคะ Nine of Cups ค่ะ เขาลังเลไหม เขาลังเล เพราะเขากลัวนะ กลัวว่าเขาอาจจะเคยเป็นคนเจ้าชู้มาก่อน เขาก็กลัวว่ากรรมมันจะตามสนองเขานะคะ เขากลัว กลัวในสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น กลัวในอนาคตระหว่างคุณกับเขา แต่เขาก็เฝ้ามองคุณนะ เขาเฝ้ามองว่าเออมันจะเป็นยังไงอะไรยังไงนะ ถามว่าเขารู้สึกดีกับคุณไหม เขารู้สึกดีกับคุณมากๆนะคะ เหมือนกับว่าเขาว่าพุ่งพุ่งเป้ามาที่คุณแล้วล่ะ แต่ว่ามันยังมีความลังเล มีความสงสัย อ่ะ เดี๋ยวเวลาเหลือมาดูกันสิคะว่าไอ้การลังเลของเขาเนี่ย มันจะไปจบตรงที่ไหน มันจะเอ่อทำให้ความสัมพันธ์ของคุณเนี่ย มันจะไปต่อหรือว่าจะถอยหลังนะคะ The Chariot Four of Cups Eight of Pentacles และไพ่ใต้สำรับนะคะ Eight of Swords The Chariot นะคะ Four of Cups นะคะ แล้วก็ Eight of Pentacles แล้วก็ Eight of Swords ไพ่ใต้สำรับ ถามว่าเขาลังเลไหมมันก็มีความลังเลแหละ แต่เขาพร้อมจะพุ่งชน เออ เข้าใจนะ เขาพร้อมที่จะพุ่งชนในความสัมพันธ์นี้นะคะ พร้อมจะพุ่งชนไม่ว่าจะต้องแย่งชิง หรือว่าไม่ว่าจะต้องแบบทำอะไรยังไงก็แล้วแต่เพื่อจะได้คุณมา เพราะว่าสถานการณ์ตอนนี้สิ่งที่เขาเป็นเนี่ยมันเหมือนกับเขาทะเลาะกับตัวเองอยู่ เขายังไม่มั่นใจในตัวเขาเองเหมือนกัน แล้วเขาก็ไม่มั่นใจในตัวคุณ แต่ถามว่าความรู้สึกที่เขามีต่อคุณอ่ะมั่นคงไหมโคตรมั่นคงเลยในเรื่องความรู้สึกนะ ในเรื่องความรัก ในเรื่องความรู้สึกที่มีกับคุณ แต่เขาไม่ไม่มั่นใจ มีความลังเลกับอนาคตที่มันยังไม่เกิดขึ้น สิ่งที่เขากลัวนะคะเขามองว่าที่ผ่านมาความรักอ่ะมันมันมันทำร้ายเขานะ แล้วเขาก็มองว่าเขาก็ไม่อยากทำร้ายคุณ แล้วก็ไม่ต้องการให้คุณมาทำร้ายเขาด้วย ถามว่าเขาลังเลไหม เขามีความลังเลค่ะ แต่ถามว่าเขารักคุณเขาชอบคุณไหม เขารักคุณเขาชอบคุณ แต่ที่เขาลังเลเพราะเขากลัวในสิ่งที่มันยังไม่เกิดขึ้น เอาละยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กันละกันนะคะ ตรงไม่ตรงยังไงฝากเมนไว้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่หมอด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่กัน และเป็นค่าครูเล็กๆน้อยๆกับแม่หมอค่ะสำหรับที่นี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบายจ้ะ